นะ แต่เนี่ยช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศของการที่เราจะเห็นข่าวเรื่องโผต่าง ๆ นะครับ ของแวดวงตำรวจกำลังมีการ อ่า พิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายกันนะครับ นี่ก็มีข้อมูลจากตรงโน้นตรงนี้ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ เป็นยุคสมัยของการที่ใครอยาก ได้ดิบได้ดีเนี่ยนะ ต้องเข้าไปกินมาม่านะคุณนันทิยา <chuckles> ไปกินมาม่า <chuckles>
นี่กลายเป็นแบบ กลายเป็นอาหารหรือสำรับอะไรเนี่ยนะ
อืม
กลายเป็น คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้องเป็นแบบ ไม่มีจะกิน อะไรอย่างงี้เนาะ ต้องไปกินมาม่านะ
เอ่อ
เออ ต้องกินมาม่า ต้องกินแบบประ ประคองชีวิตกันไป แต่เดี๋ยวนี้นี่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าหากว่าอยากได้ดิบได้ดี
เออ
ต้องกินมาม่า
กินมาม่านะ
<laughs>
แล้วต้องไปกินที่ร้านนั้นด้วยนะ ร้านจันด้วยนะ เออกินมาม่าที่อื่นไม่ได้นะ
เออเออ
เออ
เออ นี่เขาบอกว่ามีการวิ่งกันแบบว่า คือวิ่งฝุ่นตลบ อันเนี้ยได้ยินมาตลอดเลย ในช่วงของการแต่งตั้งโยกย้าย แต่รอบเนี้ยเขาวิ่งไปไหนรู้ไหม รอบนี้เขาวิ่งไปหาเจ้าของร้านมาม่า
อืม
<laughs>
<chuckles>
เออ วิ่งไปโชว์ตัวกับเจ้าของร้านนะคะ ก็เอาเรื่องนี้นิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะเออ
อา
ตอนนี้ก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวนะคะ
ๆ ๆ
เพราะว่าเดี๋ยววัน วันพรุ่งนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการกตรนะคะ คุณแพทองธารชินวัตรจะมีการนัดประชุมกตรในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน เพื่อพิจารณาบัญชีรายชื่อแต่งตั้งตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เอ่อ แล้วก็จเรตำรวจแห่งชาติ ไปจนถึงผู้บัญชาการผบช เอ่อ ผู้บัญชาการระดับผู้บัญชาการ ยศพลตำรวจเอกถึงพลตำรวจโทนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นในวันนี้ตอนบ่ายโมง พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผบตร ก็มีการเรียกรองผบตร และจเรตำรวจแห่งชาติ ประชุมคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับตำรวจ คือบอร์ดกลั่นกรอง แล้วค่อยพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะ ไปสู่ เอ่อ ประธานกตร ก็คือมีนายกโดยตำแหน่งเนี่ยนั่งหัวโต๊ะนะคะ วันนี้จะมีการคุยกันก่อนที่ เอ่อ พิจารณาเพื่อที่ เอ่อ เพื่อที่จะพิจารณาคุณสมบัติตำรวจระดับรองผบตร แล้วก็จเรตำรวจแห่งชาติ ถึงผู้บัญชาการที่จะเสนอบัญชีรายชื่อให้กับกตรพิจารณาไปตามลำดับนะคะ โดยปีนี้จะมีตำแหน่งรองผบตรว่างอยู่ สี่ ตำแหน่ง ผู้ช่วยผบตร เจ็ด ตำแหน่ง แล้วก็ผู้บัญชาการว่าง สิบสี่ ตำแหน่ง รวม ยี่สิบห้า ตำแหน่งด้วยกัน คาดว่าจะมีการโยกระนาบรวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตำแหน่ง ทีนี้มีรายงานว่าการปรับโผแต่งตั้งในพลโค้งสุดท้าย มันเกิดขึ้นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ มีอดีตรัฐมนตรีอยู่พรรคหนึ่ง บอกว่าตัวเนี่ยอยู่พรรคหนึ่ง แต่ใจเนี่ยไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง ใครเหรอพี่ก้อง
อืม
นะ
เออนึก
อดีตรัฐมนตรีตัวอยู่ตรงเนี้ย
นึกไม่ออก
แต่ใจไปอยู่ที่อื่น
เออ
นำ สาม ตำรวจที่ครองอาวุโสเพียง สาม ปี เข้าไปพบเจ้าของร้านมาม่าดูตัว ก่อนที่จะออกตั๋ว
<laughs>
ก่อนที่จะออกตั๋วให้นั่งเก้าอี้ใหญ่ข้ามหัวกลุ่มที่มีอาวุโสสูงกว่า
เออ
นอกจากนี้ก็มีตำรวจอีกหลายรายเข้าไปแสดงตัวกินมาม่า
อืม
จนมีชื่อได้ตำแหน่งระดับเกรดเอเช่นเดียวกัน <laughs>
<laughs> อา อันนี้
นี่มันอะไรกันนี่
อันนี้ให้เครดิตหน่อยนะ สำนวนของไทยโพสต์ใช่ไหม เออ
<laughs> ใช่
ไทยโพสต์ ไทยโพสต์
<laughs>
ไทยโพสต์ แหม ไปแสดงตัวกับเจ้าของร้านมาม่านะ แล้วก็กินมาม่าโชว์เปล่า <laughs>
<laughs> ไปกินมาม่าโชว์ <laughs> ทำไมอะ ไปกินมาม่าว่า
เออ
ใครจะซูดได้ดังที่สุดเหรอ?
เออ นะ
หรือว่าเส้นสายเส้นมาม่าของใครจะยาวที่สุด
แหม โอ้
แล้วก็จะได้แบบเกรดเอไป อย่างเงี้ยเหรอ?
หรือ หรือ หรือเอามาม่าไปรีวิวได้ดี
<laughs>
โอ้ มาม่าอร่อยจังเลยครับท่าน
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ
<laughs> นี่
<chuckles>
ตอนนี้เจ้าสัวสหพัฒน์นี่แบบว่าฮึ่ม ๆ ๆ แล้วนะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวผมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้ เพราะว่า
เออนะ
อันนิดหนึ่งนะ คือสหพัฒน์เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของความซื่อสัตย์มาก
อา ใช่ๆ
เขาถึงขนาดทำบะหมี่ยี่ห้อซื่อสัตย์ขึ้นมา เพื่อเป็นการตอกย้ำ
อืม
มันมีบะหมี่ยี่ห้อซื่อสัตย์ด้วยนะ เออ เขาทำขึ้นมาเพื่อเป็นการ
เออทำไม
หือ
ทำไมเจ้าของร้านเขาไม่ ไม่ให้กินยี่ห้อนี้ คือกินไม่ได้ใช่ไหม มันแสลงหรือยังไง?
ไม่ได้ไม่ได้ แสลงคันคอ เดี๋ยวอ้วก
เออ นะ อ้าว เรามากินเนี่ย
อืม
วันพรรคร่วมรัฐบาลมากินบะหมี่ซื่อสัตย์กัน
ไม่ ๆ ๆ ๆๆ
<laughs>
ไม่ได้ เดี๋ยวอ้วกกันหมด
เออ
<laughs>
นะ อ้าว
ค่ะ
จริง ๆเรื่อง
นี่แหละ
เรื่อง เรื่องข่าว ข่าวตำรวจมันก็มีมาแบบนี้ทุกปีแหละนะ มันไม่มีปีไหนที่ไม่ ไม่มีข่าวอะนะ เอ่อ แต่ว่าที่หยิบออกมาพูด เพราะว่าวันก่อนนี้เขาไปพูดบนเวที ใช่ไหมว่า "ไม่มีแล้ว หมดยุคแล้ว น่าจะเรื่องเสีย วิ่งเต้น เสียงงเสียเงินอะไรเนี่ยไม่มี" นะ ก็เหมือนกับจะดู โอ้โฮ เนี่ยตำรวจจะมาสู่ยุค เอ่อ ฟ้าสีทองผ่องอำไพแล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตาม อ่า อาวุโส หลักการ คุณธรรม ผลงาน ความรู้ความสามารถ อะไรเนี่ยนะ แต่ว่าเอาแหละ สื่อ สื่อที่ทำข่าวตำรวจเขาก็ ก็รู้กันดีว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยนะครับ มีคำเตือนนะ เรื่องตำรวจนิดหนึ่งก็แล้วกัน มีคำเตือนจาก อ่า นายธวัชชัย ไทยเขียวนะครับ นายธวัชชัย ชัย ธวัชชัย ไทยเขียวเนี่ยเป็นคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ หรือกพคตรนะครับ ท่านโพสต์ Facebook ว่าทำไมตำ กตรต้องได้รับข้อมูลข้าราชการตำรวจที่ได้รับการแต่งตั้งก่อนการประชุมนะ เขาก็พูดถึงว่าไอ้เรื่องการคัดเลือกข้าราชการตำรวจให้ลงตำแหน่งตั้งแต่ผบตรลงไปจนถึงตำแหน่งผู้บังคับการต้องเป็นไปตามหลักกฎเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด คือการแต่งตั้งตำแหน่งผบตรนายกรัฐมนตรีต้องคัดเลือกรายชื่อจากข้าราชการตำรวจผู้มีคุณสมบัติตามกฎหมาย ต้องคำนึงถึงหลักอาวุโสนะ อ่า คำนึงถึงหลักอาวุโส แล้วก็ อ่า เรื่องของความรู้ความสามารถประกอบกัน โดยเฉพาะประสบการณ์ในงานสืบสวนสอบสวนหรืองานป้องกันปราบปรามเสนอกตร.เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อน แล้วให้นายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง นะฮะ แล้วก็ก็เขียนยาวนะ ท่านก็บอกว่า กตร.เนี่ย นะ จำเป็นต้องตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อมีความเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ คือมันจะมีกฎกติกาอยู่นะ จึงจะถือได้ว่าการลงมติเห็นชอบของกตร.นะ ถูกต้องนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผู้มีอำนาจอาจจะมีความผิดได้นะครับ ตามกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบเจ็ด วรรคสี่ นะ อันนี้ก็ออกมาเตือนกันนะครับ แต่ว่า เอ่อ คน คนจะทำนี่เขาก็คงปิดช่องโหว่ช่องว่างอะไรกันเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะ อืม นี่เรื่องของตำรวจนะครับ
ค่ะ อ่า ทีนี้มา เขยิบมาสู่การเมืองระดับท้องถิ่นกันบ้าง เมื่อกี้ถ้าบอกว่าเป็นการเมืองระดับองค์กรก็ได้เหมือนกันเนาะ ใช่ไหม เมื่อกี้เนาะ
อาอาการเมืองในองค์กร
ในองค์กรตำรวจเนี่ย เออ เป็นการเมืองในองค์กร
อืม
เราขยับมาสู่การเมืองระดับท้องถิ่นกันบ้าง แต่การเมือง คือฉากหน้าเนี่ย การ คือการเมืองระดับท้องถิ่น แต่ฉากหลัง จะบอกว่าฉากหลังก็ไม่ได้ เพราะว่านี่เปิดหน้าเปิดตากันมาบนเวทีใหญ่กันทั้งสองพรรคเลยนะคะ
อืม
จริงๆผู้สมัครไม่ได้มีสองคนเนาะ
ครับ
<laughs> ผู้สมัครมีอีกคนนึงด้วยนะ
อา มีอีกคนหนึ่ง อา บอกชื่อหน่อย บอกชื่อหน่อย
เออ
เผื่อว่าเขาจะน้อยใจดู โอ้ สื่อไม่พูดถึงเลยนะ ผู้สมัครอีกคนหนึ่งเบอร์ สาม เนี่ย ที่อุดรนะ ที่อุดรเนี่ยนะ เอ่อ พอดีผม เห็นอยู่นะ ชื่อคุณดนุชนะ คุณดนุช ตันเทิดทิศนะ เป็นผู้สมัครกลุ่มอิสระ คุณดนุชเนี่ย ก็ดีกรีก็ไม่ธรรมดานะคุณวิทยา เคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอว
ค่ะ
สมัยดร.
อืม
อเนก เหล่าธรรมทัศน์นะ
อืม
อ่า นะ เป็น เป็นหัวหน้า ตอนหลังพรรครวมพลังประชาชาติไทยอะไรที่เขา เขาตัดชื่อให้สั้นลงเนี่ยนะ เหลือพรรคเป็นพรรครวมพลังเนี่ย
ค่ะ
คุณดนุชเนี่ยแกก็มาเป็นหัวหน้าพรรค ด้วย อ่า ก็เป็นพวก เอา เอาพูดกันตรงๆก็คือเป็น เอ่อ พันธมิตรอุดรน่ะ พันธมิตรอุดร พันธมิตรอุดร
อืม
นะ เอ่อเผื่อว่าใครบอก
ค่ะ
โอ้ สองคนนี้ไม่เข้าตา อ้าว มีทางเลือกที่สามก็ว่ากันไปนะครับ อ่า ให้เห็นว่ามันมีสามคน
แต่ด้วยความ แต่ด้วยความที่ผู้ช่วยหาเสียงอะ ไม่เท่าพรรคแดงกับพรรคส้มไง
อ่า ไม่มีคนมาช่วยหาเสียงระดับบิ๊ก
ใช่ไหม
ๆ
เออ คือถ้ามีผู้ช่วยหาเสียงระดับแบบบิ๊ก ๆ เบิ้ม ๆ มาช่วยหาเสียงเนี่ย ก็อาจจะพอเป็นข่าวเป็นคราวได้บ้าง
อืม
แต่รอบเนี้ยไปสู้ เอ่อ พรรคแดงกับพรรคส้มไม่ได้ เพราะว่ารอบนี้เหมือนเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่พรรคแดงกับพรรคส้มเขาจะฆ่ากันให้ตายนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศ แล้วก็รวมถึงความสนใจของสื่อจึงพุ่งประเด็นไปที่ผู้สมัครของพรรคแดงกับพรรคส้มมากกว่านะคะ เอ่อ เมื่อวาน